แอ อ่ะกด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 ก่อนกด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 ก่อน skip ไปเย้ เด็กกลัวยามาโตะเฉยยามาโตะออกน่ารักนี่ถกกระโปรงโชว์เลยโมโหนะครับผมนะกับห้าพัน fucking ก็ผมนะเออ นมนมมันใหญ่แปลกๆไปกูแดงเงี้ยยิงยิงไม่ได้แน่นอนเลยจริง คลิปนี้ให้ถึงห้าพันไลค์ก่อนเลย คามูฟัลลี่ ให้เราร่วมสู้ไปกับนายเถอะลูฟี่หมวกฟาง อัศนีปาที เรากลับมา comeback is real กับ ห้าพัน เปรสนะครับผมนะ One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปแก้มือกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นกันนะครับผมนะโอเคดูซิว่า ห้าพัน เพชรเนี่ยแม่งจะได้เวลร้อยหรือเปล่ากูอยากจะได้เวลร้อยจริงๆนะใจพูดจริงๆนะฮะ สองพัน เพชรก็อย่างที่เห็นนะครับต้องดวงดีจริงๆถึงจะได้เวลเจ็ดสิบนะขั้นแรกนะครับผมนะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ก่อนเลย จัดมา ห้าพัน ไลค์นะครับเพราะมี ห้าพัน เพชรขอบคุณมากๆใจจริงนะถ้าถึง ห้าพัน ไลค์เดี๋ยวจะรีบทำคลิปยามาโตะออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะเออไป let's go สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมเจ้าเกมราเดิมกับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush กับ ห้าพัน fucking ก็ผมนะเออครั้งที่แล้วที่ผมเปิดไปต้องบอกก่อนนะครับโอ้ยนมนมมันใหญ่แปลกๆเลย นะครั้งที่แล้วที่ผมเปิดไปนะก็คือ สองพัน เพชรนะ สองพัน กว่าเพชรนั่นเองแล้วตัวที่ได้ก็คือเป็นยามาโตะเวลเจ็ดสิบแค่นั้นนะครับผมนะการันตีอย่างที่เคยบอกนะครับผมนะต่างๆนานาเนี่ยผมได้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะที่เครื่องหมายตัว ไอ ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้อันนั้นก็เดือดมันมากครับผมนะคลิปประมาณสิบห้านาทีแต่คลิปนี้ ห้าพัน เพชรผมมองว่าน่าจะอัดไปชั่วโมงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพยายาม skip skip ให้ไปเรื่อยๆเพื่อความรวดเร็วทันใจฉับไข่ปลาหกนะครับผมนะ Super Body Face นะครับผมนะโอเคเราต้องเปิดให้ได้การ์ดม่วงอ่ะง่ายๆนะครับผมนะเปิดให้ได้การ์ดม่วงแล้วก็เอาการ์ดม่วงอ่ะมาใช้กับห้า step การ์ดม่วงเช่นกันซึ่งถ้าหากว่าเราได้การ์ดม่วงเนี่ยทั้งหมดสามสิบใบนะครับผมนะก็คือจะได้ยามาโตะหนึ่งตัวนะครับแล้วผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับใครสนใจอยากจะเล่นบนคอมนะครับสามารถที่จะโหลดได้เลยครับผมนะเป็นโปรแกรมจำลอง Android บนคอมนะครับใครสนใจอยากเล่นก็สามารถโหลดได้เลยนะครับผมด้านล่าง description นี้แล้วก็มีเป็นเรื่องของกลุ่ม One Piece Bounty Rush ของแอดเอกใจเกเรนะครับผมนะ
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
ไอเด็กใจเกเร เออรหัสดองถ้าหากว่าอยากจะซื้อก็คือไปติดต่อแอดเอกได้เลยนะแอดเอกใจเกเรเอกปักคิวจิตนั่นเองนะครับผมนะเจ้าเก่าเวลาเดิมนะมาทำการเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะกับยามาโตะนะครับโอกาส drop โชว์ drop rate มันเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ นะก็คือ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นนะครับผมนะค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับนี่ ศูนย์จุดสอง แล้วก็มีโอกาสได้มังกี้ดิลูฟี่ร่างบุกถล่มโอนิชิมะครับผมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเป็นลูกชายของไคโดนะครับมันคือลูกชายของไคโดอ่ะเราดูนมมานะครับแต่ว่ามันบอกว่าเป็นผู้ชายไงเพราะมีไอดอลเป็นโคสกิโอเด้งเขาว่า <laughs> งานไส้เฮ้ยใครยังไม่ดูแล้วถ้าหากว่าผมเผลอหลุด spoil ไปนะขออภัยจากใจจริงเลยนะครับโอเคมาทำการเริ่มเลยดีกว่าครั้งแรกครับผมนะห้าสิบ fucking bitch ครับผมนะคือในซองจดหมายเนี่ยในในจดหมายเนี่ยความจริงรหัสนี้มันมีประมาณ ห้าพันห้าร้อย เพชรนะครับผมนะโอ้โหมาถึงก็แตกเลยไอสัตว์ครับผมโอ้โหซินยอปริงมาตัวแรกครับผมนะซินยอปริงแตกครับผมนะความจริงในซองจดหมายเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณอีกห้าร้อยเพชรเลยนะเออค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนแรกมีแค่ร้อยเดียวแล้วทีนี้มันก็มีกิจกรรมแจกเพชรแล้วผมก็ได้เล่นไปอีกนิดหน่อยนะครับมันก็เลยมีประมาณห้าร้อยเพชรแล้วผมก็เลยเอาไปเปิดกาชาสเต็ปเกลี้ยงหมดแล้วนะครับผมนะเออซึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ ห้าพัน กว่าๆโอ้โหยุสซัสซิสขี้เปียก นะครับผมนะมาถึงก็เดี๋ยว skip รัวๆนะแบบไม่ต้องดูเชี่ยอะไรเลยอ่ะแบบเอาเอาแบบมันๆเลยนะทุกคนนะเออแบบ skip อย่างเดียวไม่ต้องสนใจเลยครับผมนะเออไม่ต้องสนสี่สนแปดเลยนะครับผมนะเออสนสี่สนแปดมาสามโอเคทองมาสามสองหนึ่งโป้งมาไม่ทอง skip ไปปั้งก็มาโอ้โหลูฟี่สองปีตูเยีย skip กับแฟรงกี้ซูเปอร์ตาม skip เช่นกันนะครับผมนะ โอเค step ที่สี่ครับผมนะ round one step four ครับผมนะ gear four โอ้โหแม่งขาพวนอย่างนี้เรียบร้อยครับผมนะเฮียอุซบปุนมาสามแบบบิงโกมึงจะบิงโกหาแป๊ชมึงเหรองามซามกาวเอ้ย step ห้า round one step five ไฟนี่เป็นไงล่ะครับผมโอ้โหมาถึงก็ขี้เปียกกำปลาแล้วไอ้เหี้ยแค่แค่ราวแรกมาก็เน่าในแล้วครับผมนะคือทางแอดเกมเนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลของตัวยามาโตะไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างละเอียดมากและดีมากๆใครสนใจเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยามาโตะว่าเล่นยังไงควรจะไปแทนที่ทางไหนใส่เหรียญอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูแอดเกม จี เค พี Channel ได้นะครับผมนะเออนี่ผมขอฝากอีกคนหนึ่งที่เป็นคนเล่น One Piece ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆโหดมากๆครับผมนะเออสุดจัดๆแล้วก็น้องอีกคนนึงโหดมากๆเช่นกันแล้วก็ entertain ดีมากๆครับผมนะน้อง จี จี เอ็กซ์ ที คนนี้นะครับผมนะสุดๆเลยนะครับผมนะเล่น One Piece เก่งด้วยนะครับผมนะเออเพิ่งมาหัดเล่นได้ประมาณปีนี้เองนะเล่นได้แค่ปีนี้นะครับแต่เล่นโคตรเก่งเลยนะครับผมนะแล้วก็สนุกด้วยนะครับไปดูได้ครับผม จี จี เอ็กซ์ ที นะครับผมนะและแม่งทงทองมาแบบนี้สามสอง จี อาร์ ครับผมนะ ฟึบเข้ามาภูทองไหมสัสโอ้โหดำปีไอ้เฮียไม่ได้หรอกคนนี้โอ้โหจินเบ เฮียชายชาตรีแห่งท้องทะเลจินเบโฮเค้กแตกครับผมนะงามไส้ครับผมนะ มา step สาม round two step สามเฮ้ยมันจะยากขนาดนี้เหรอ เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอย่ามาโตโอ้โหมึงจะเงียบเฮียอะไรข่าวพวกขนาดนั้นลูกแต่ว่ามันเพิ่งจะเป็นเป็นแค่การเริ่มต้นไงเออคือดวงดวงเราไม่ดีเนี่ยเออต้องต้องถึงขั้นไหนถึงเรียกว่าดวงไม่ดีนะฟังนะต้องถึงขั้นไหนขั้นที่บอกว่า เราเนี่ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะไม่ได้ยามาโตะเลยแล้วเราไปกดการันตีเนี่ยเออได้จากการันตีเนี่ยคือคือดวงเกลือที่สุดอันนั้นนะครับพูดได้เลยนะอันนั้นคือเกลือของจริงคือราชาเกลือของจริงครับผมนะแฮชแท็ก PDN PDN ราชาเกลือถ้าหากว่าผมเกลือแบบนั้นนะครับผมนะเออเราก็เปิดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้โหเน่าไหนโอ้โหหนุ่มน้อยกายะ มาทำไมวะวัยรุ่นโอ้โหนี่ไงพ่อบ้านมึงไงกับตันคูโร่เนี่ยครับผมนะโอ้โหนะครับ ยอมใจเขาเลยครับผมนะ ไป ไหลไปครับผมนะ step one โอ้โหแม่งเกลือจัดไอ้เฮีย skip รัวๆกูพังแล้วลูกรัก พลังแห่ง skip รัวขอเวลร้อยนะวันนี้นะเอาให้เวลร้อยไม่ร้อยคือไม่หยุดจริงๆ ไปกลับไปเอายามาโตะมาหนึ่งตัวก่อนต้องให้มันได้หนึ่งตัวก่อนไปวะถึงถึงจะมาตัวอื่นๆอ่ะที่หายนะครับผมนะโหยี่แปดขาดอีกขาดอีกสองใบนะครับผมนะมาไปเลย skip เลยโป้งมาโอ้โหตาเหี่ยวขี้เปียกมาครับผมนะตัวแรกไอ้สัสเอ้ยการันตีลูฟี่ตอนนี้ได้ลูฟี่โอเนชิมะเวลแปดสิบไปครับผมนะโป้งไปเรียบร้อยเวลแปดสิบแตกครับผมนะ คือไอ้ตัวนี้เดี๋ยวแม่งจะได้โคล่าจนแบบจนจนอ้วกอะแดกโคล่าจนเป็นเบาหวานนะทุกคนนะระวังเป็นเบาหวานกันด้วยนะเออแดกโคล่าเยอะจัดนะครับผมนะ skip ปั๊บโอ้เอชมากีมาเฉยนะครับผมนะ เอชมากีกับ step four มาอย่ามาตกมาหน่อย skip โอ้โหหนวดขาวไอ้เหี้ยมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับผมนะเออนะครับ หมดกันนะ โป้งโอ้โหนี่ไง skip แม่งเลย จบจบไป มาหนึ่งตัวนะ ไอ้เหี้ยหรือว่ากูต้องใช้ step at game อะเนี่ยสลับเงี้ย step at game นะครับผมสลับหลอกหลอกมันหลอกมันครับผมนะโป้งไปครับผมนะ ห้าทีหลอกห้าทีแล้วกดครับผมโป้งมาเรียบร้อยครับผม skip มาตุ้มโอ้โหอาปูมาเฮ้ยเหมือนจะมาว่ะ step ครับผมนะหมุนสิบเอ็ดครั้งเขาบอกหมุนสิบเอ็ดครั้งโอ้กูหมุนจนจะอ้วกงามไส้นะครับโอ้ยนามิกูแปดสิบแล้วงามซานกีเอ้ยนะครับเด็ดสีไม่มาจริงวะ มึงจะแบบมาแค่การันตีสองตัวไม่ได้เฮียขอร้องนะครับอย่าทำอย่างนั้น โอ้โหธงทองมาไหม ธงทองอะไร เข้าไปเลยไอ้เฮียหนุ่มนะขยะเจ็ดสิบไปดิครับผมนะ ขยะกูเจ็ดสิบใช่ป่ะนั่นไง ขยะกูเจ็ดสิบอ่ะ แทบจะร้องว่ะทุกคน อืมเรียบร้อยโอ้โหฟรีมาแปดห้าไปดิครับ เชดอนคีกูแม่งหกสิบไปแล้วนะ ดอนคีกูไปหกสิบไปแล้วนะครับ งามไส้ฟรีกูแปดห้าละ ฟรีโอ้นึงไงชิมากูแปดห้าละครับผมนะโดนมาแล้วประมาณสองพันกว่าเพชรนะครับตอนนี้ โดนมาแล้วสองพันกว่าเพชรเออทองมาหน่อยเอามาดิมา มาให้น้องกด มา
น้องไม่ยอมไป บายนี่นี่ตึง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  อ่ะตึงตึงเอาน้องไม่ยอมอันนี้นี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะ
ไป แอ
เอ๊ะ
อ่ะกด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 ก่อนกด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 ก่อน skip ไปเย้ น้องลอง
โอ้โอ้
กลัวยามาโตะได้ไงยามาโตะนมออกใหญ่ออกน่ารัก กลัวเฉยเลย
เออกลัวไหม
กลัวทำไมเนี่ย
แม่นางแม่นางนมใหญ่
เออโอเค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 แบะปากกระหลอกนะครับ เด็กกลัวยามาโตะเฉยยามาโตะออกน่ารักนี่ถกกระโปรงโชว์เลยโมโหนะครับผมนะแหมได้ไม่ได้กูถกกระโปรงไว้ก่อนนะผมนะเออดูเกงในไหมดูเกงในยามาโตะไหมนะ มา โป้งเออนั่นแหละรถมาไอสัตว์มาพร้อมเสียงรถซะด้วย ถกกระโปรงขึ้นมาถกกระโปรงจังหวะถกกระโปรงครับดูเกงในครับแหกเกงในยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ skip ไปครับโอ้โหรอโอเงี้ยชิมะแตกกูอยากจะกัดหูตัวเองว่ะ step สามครับราวสิบโอ้โหรอบสิบ step สามยังไม่ได้เลยเลยนะกูชักหนาวแล้วเนี่ยนะ โป้มาทองสวย สมบัติทองแล้วก็ทงทองเออสามสอง จี อาร์ มาหน่อยเหอะขอร้อง สามสอง จี อาร์ มาเหอะขอร้องขอร้องขอร้องเออนั่นแหละยามาโตะมามันจะดูยังไงถึงจะได้ยามาโตะว่าภูทองนี่โป้งไอ้เหี้ยมันดำทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ โอ้โหรอมาเจ็ดสิบ มึงจะดำทำไมวะไอ้เหี้ยสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้เพชรอย่างสวยเลยอะนะครับ เพชรกูสวยจัดอะ โอ้โห โอ้โห กูรู้แล้วต้องดำไงรู้สึกอะนะโอ้มาม่ามาเฉยครับผมแล้วมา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  เอามึงไปเก็บไอ้เหี้ยนะไอ้แก่นะครับผมนะ งามไส้ทองมาเออสมบัติทองมาสมบัติทอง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 แดงมาอีก โป้งมาโอ้โหเฮียดัฟฟี่ครับเข้าเฉย นะผมนะดอนกิโฮเทโดฟาร์มิง เออมาไปเถอะตัวนึงอ้าวไอ้สัตว์มึงมาอย่างนี้อีจิกเอ้ยอีจิกยามาโตะมาแล้วหนึ่งครับผมนะมาแล้วหนึ่งเป็นเจ็ดสิบตอนนี้ครับผมนะยามาโตะมาหนึ่งเป็นเจ็ดสิบไอ้เชี่ยมันต้องยังไงรูปแบบไหนวะกูไม่เข้าใจว่ะมึงจะมาคือมึงแล้วแต่ดวงหรือยังไงวะกูไม่เข้าใจว่ะลูกหูเจ็ดสิบไปดิเออนะลูกชายของไคโดลูกชายของยามาโตะนี่เป็นไงฮะครั้งที่แล้วกูก็เล่นนี่เป็นลูกชายยามาโตะนะครับสรุปว่ามันคือใครกันแน่มันคือลูกชายยามาโตะ <laughs> เมานะครับผมนะโอเคอีกตัวหนึ่งว่ามาว่ะทอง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  skip ไป โอ้โหเฮียเปรูกับลูฟี่มาแปดสิบไปแล้วลูฟี่กูยากครับทุกคน <laughs> มึงจะเริ่มเอ่อช้าก่อยแล้วอย่าช้าก่อยแต่กูท้อถอยแล้วตอนนี้นะครับผมนะ โอ้โหพระเจ้า สามพันเพชรแล้วนะตอนนี้หมดสามพันเพชรแล้วนะ เหลือสองพันเพชรแค่นั้น โอ้ย ท้อเลย เชี่ยยามาโตะแม่งมาเจ็ดสิบเองอะเท่ากับตอนนี้มีแค่แปดสิบเองอะเวลอะได้แค่เวลแปดสิบเองอะ กดจนแบบการ์ดดำหมดอะไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วอะ ทองมา ทองมาสวยครับคือมันดีใจไม่ได้เลยเนี่ย คือไม่รู้จะได้ป่ะสามสองยีอาร์มาด้วยภูทองก็ไม่ก็ยังไงก็ไม่ได้นะพูดเลย ภูแดงเงี้ยยิ่งยิ่งไม่ได้แน่นอนเลยจริงๆโอ้ ยเหี้ย ใครจะคิดล่ะอีจิกเอ้ย แม่งจะมาก็มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีจิกกัด มึงจะยังไงกับกู โอ้ยนอ มันมาว่ะเรื่องแปดสิบตอนนี้นะ เราขายสี่ตัวตอนนี้เท่ากับว่าต้องต้องการแค่สองตัว อีกแค่สองตัวเท่านั้นนะทุกคนแค่สองตัวคือเราจะได้ไปเวลร้อยนะครับขอแค่สองตัวยามาโตะสองตัวธงแดงคือไม่ได้แน่นอนเนี่ยนะ คือแบบเขาเรียกว่ามาตรการสามสอง จี อาร์ ธงทองสมบัติทองภูทองใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ กับยามาโตะยิ่งภูดำไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะโอ้โหซีซ่ากราวครับซีซ่าดมกราวนะ จบเลย เชียยากแล้ววะ โอ้โหหมดกันครับชีวิตโอ้โหโอโรบิกูเฮียแปดสิบไปแล้ว นะครับโอโรบิแม่งเป็นตัวที่โหดมากครับเป็นสายวิ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมกล้าพูดเลยว่า โคตรป่วนอ่ะป่วนเหี้ยๆเลยตัวเนี้ยโหดมากๆนะพูดเลยนะครับจริงๆ จากการที่ลองเล่นมาแล้วแต่ยังไม่ทำคลิปนะครับผม โป่งไปโอ้โหบอดครับหมดครับทุกคน สิบห้ารอบแม่งได้สองตัวโดยไม่การันตีเฮีย กูเชื่อเลยอะ รับมา คันหัวเลยกูนะ เกาสังคังเลยเฮีย มา ตรงเนี้ยขอยามาโตะก่อนถึง step ห้ามันยากไม่ต้องหวังอะทุกคนไป skip ไปเลยโบ้งไปโอ้โหเฮียคุณนึกว่ายามาโตะเฮียเอ้ยเห็นผู้ยิงเหมือนกันไอ้สัตว์ แม่งเป็นวีวียามาโตะคอสวีวีนะครับผมนะ skip ไปลูฟี่มาอีกหนึ่งเก้าห้าไปลูฟี่ครับผม ลูฟี่เนี่ยได้ร้อยพอดีเลยนะครับ เพราะมันได้การันตีลูฟี่สองตัวใช่ไหมล่ะโป้งมาตอนนี้บอดโอ้โหฟรีสามสิบล้าน ลูฟี่ค่าหัวสามสิบล้านเบลีครับ ข้ามไปโป้งคาตาคุริโอ้โหจบละยามาโตะได้อีกตัวเวลแปดเวลเวลแปดห้า ไปแปดห้ามาอืม เวลแปดห้านะครับขาดอีกแค่ตัวเดียวขออีกแค่ตัวเดียว ในสี่ร้อยเพชรเนี่ยต้องได้ยามาโตะอีกหนึ่งตัวถึงจะคุ้มนะครับผมนะมา ไอ้เชี่ยเรามากาชาซุปเปอร์บอดี้เฟสแล้วตอนเนี้ย ลูกชายไคโดยามาโตะมาแล้วอ่ะ มามามาเอาลูฟี่มาอีกตัวไป ลูฟี่กับยามาโตะอีกอย่างละตัวพอละโป้งมาโอเค หลับตาอยู่ลืมตามาสมบัติทองโอ้โหขาวโพลนไอสัตว์ แสบตาเลยโอ้โหเจ้าสามมาเจ็ดสิบไปดิเจ้าสามอ่ะใช่ปะ เจ้าสามผมเริ่มเจ็ดสิบแล้วอ่ะทุกคน เชี่ย สุดจริงๆว่ะ เออมาหน่อย หงทองทงทองทงทองนั่นแหละ สามสองจีอาร์ขอร้องไอ้เหี้ยว่ายมึงไรสัตว์บีบนมยี่สิบเจ็ด นี่กูนี่กูหนาดบีบนมมาได้ไอ้เหี้ย โอ้โหภูทองยังได้อยู่อ่ะยังพอพอลุ้นอยู่ อย่ามาตกมาเถอะขอร้องขอร้องอย่าให้กูเสียอะไรมากกว่านี้เลยเหี้ย มันมา ไม่มาไอ้เหี้ยสเน็กแมนมาไอ้สัตว์เอ้ย บาวแมนไม่มาวะกับฟี่เดโรซ่าถ้าแม่งมาคือสามเหรียญสวยเลยอ่ะเชี่ยเอ้ยฟี่แม่งมาว่ะ เชี่ยเอ้ยฟี่มา อย่ามาตกขอหน่อยของเออสมบัติทอง ไอ้สัส โซโลจูโร่กูแม่งแปดสิบแล้วดักทาง โอ้โห รถนี่ก็แรงจังเลยสัตว์นรกเอ้ยขออภัยในคำหยาบด้วยครับ เราเอามันไงเราเอามันไงเออทองมา ทองทองแดงอีกเฮีย สามสองจีอาร์เลยเฮ้ยเออ ข้าว ผู้ดำปีอีดอกโอ้โหไอ้เฮียเนี่ยแปดสิบไปดิ อินุราชิกูแปดสิบไปแล้วนะครับผมนะแม่งได้จนแบบจนแปดสิบกันเรียงรายอ่ะตอนนี้นะครับผมนะโอ้โหไอ้เฮีย กูเหนื่อยเจเลยเฮียยิ่งกว่าเหนื่อยใจนะครับเหลืออีกสองร้อยขอเหอะมึงอย่าให้ต่ำกว่าพันได้ไหมเฮียอย่ามาตกมึงออกมาดิสัตว์มึงจะเขินอายเฮียอะไรวะ ฮะ กัดหูแม่งไอ้สัตว์ เขากูตกแล้วเนี่ยกูต้องเอาเขาขึ้นอย่างงี้เอาดิ พลังแห่งเอาเขาขึ้นโอ้โหเอาเขาขึ้นแล้วมาว่ะกระดิกเขาด้วยกระดิกเขาด้วยกระดิกเขาด้วยเออกระดิกเขาแล้วมาเฮียกระดิกเขาแล้วมาเอาดิใช้เขาขึ้นมาดิเออพลังแห่งเขาอุ้ยยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ว่ะ เอาเขาขึ้นละอ่ะกูเอาเขาขึ้นแล้วนะ มาดิโหผู้ดำอย่างนี้ไม่มาแน่ๆโอ้โหไอ้เฮียยุทธมาทำเฮียอะไรมึงอะออกไปอย่าได้แล้วไอ้สัตว์เจ็ดแปดปีแล้วมึงอะอีดักทองเลยอยู่นานแล้วนะครับ อีกสองทียามาโตะมึงไม่เข้าจริงๆเหรอวะ มึงมีอยู่ในตู้เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเอามาโชว์หน้าตู้เฉยๆสัตว์ บาร์กี้มาทำห่าอะไรล่ะ โอ้โหเหี้ยใจเกเรเฉย ต่ำกว่าพันเพชรแล้วนะตอนเนี้ยเออ สี่พันกว่าเพชรแล้วตอนนี้สี่พันสองร้อยเพชรแล้วเปิดไปนะครับทุกคน โอ้โหทำนุกิจิมันจะไม่ได้จริงๆเหรอว่าพันเพชรเนี่ย คือเหมือนแบบฟรีแล้วตอนเนี้ยเปิดเล่นแล้วอะนะครับเอามันอย่างเดียวแล้ว ทองมา ทองแดงไงเฮียนึกว่าทองอ่ะ สามสองเออาร์ยังได้อยู่ ภูทองมาดิ ภูดำอีกอะ โอ้โหโซโลสกายเปียมาทำไมวะเพื่อน กูเหนื่อยนะอยากทอง บัตรทอง เออสามสองเอียธงทองเยี่ยมภูทองด้วยต้องเอาภูทองด้วย ภูทองเชื่อไหมอันนี้แม่งไม่ได้หรอกโอกาสได้แม่งโคตรน้อยจริงๆ เนี่ยโล่ไปดิหมัดไปดิฟี่มา โล่ไปโล่ไปสวย คือไม่มีทางได้อะถ้าได้แม่งคือแบบปาฏิหาริย์นะเนี่ย ไม่ใช่ลูฟี่แน่นอนตอนนี้เหมือนไม่ใช่ลูฟี่นั่นไงแฟรงกี้มาเฉยนะครับ หมดละโอเคจบโอ้ อีเหี้ยมันอยู่ตัวสุดท้ายอีดอกทอง ยี่ห้า มันอยู่ตัวสุดท้ายโอ้โหกูนึกว่าไม่มาแล้วเย้ยเวลเก้าสิบแล้วไอ้สัส กูอยากจะร้องไห้เฮียเอ้ยกูอยากจะร้องไห้กูไม่เปิดแล้วนะถ้ารอบหน้ามึงวนแบบกลับมาอีกรอบทุกคนครับ คนที่ดูอยู่ไม่ต้องมาขอร้องให้ผมเปิดแล้วนะถ้ามันมาอีกรอบอีกตัวเนี้ยกูกลัวแล้วไอ้เฮียกูกลัวแม่งมากเลย ลูกชายไคโดหาอะไรนมโตชิบหายนะครับผม กูโคตรกลัวมึงเลยอะนะครับผมยามาโตะหุ่นจริง กูกลัวมึงมากไอ้สัตว์รถแตกดิเนี่ย เออ เหี้ยยัดเศษมากเลยโมโหไอ้สัตว์ อือหือก็ยังชั่วครับ เอาจนได้อ่ะ ไอ้สัตว์ นะครับ แม่งเอาจนร้อยอ่ะนะครับผมนะโอ้โหมาว่ะ เชี่ยมันร้อยว่ะทุกคน นะเหรียญที่ที่ทำได้นะน่าจะเป็นลูฟี่นะครับผมนะอ่ะเหรียญลูฟี่ก่อน อ่าแล้วก็ฟรีตัวนี้นะฟรีสองปีก็ได้แล้วฟรีเน็กแมนก็ได้นะผมว่าเหรียญโอเคอยู่ก็คือสามฟรีนั่นเองหรือว่าถ้าจะเอาให้ดีก็คือเอาฟรีวาโนะนะครับฟรีวาโนะกับฟรีโอนิงาชิมะดีกว่า นะครับผมนะแล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง ไม่ไม่ฟรีตัวนี้ก็ฟรีนี่นะครับคือฟรีไหนก็ได้ฟรีสองปีก็ได้เดี๋ยวดูว่าไหนมัน control แล้วก็เชื่อมกันมากที่สุดนะครับผมก็จะเอาเหรียญนั้น นะครับ โอ้โหมันก็ร้อยจนได้ไงทุกคน เอาจนร้อยจนได้นะครับผมนะไม่เอาร้อยครับเราแค่เก้าสองพอครับ โอ้โหพระเจ้า สุดๆเลยอะวัยรุ่นนะครับผมนะอัศนีแปดทิศนี่ไงนะฮะโอเคต้องจากลาไปก่อนขอขอบคุณมากๆใจจริงที่รับดูจบนะครับก็เพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ Chicken wing chicken wing hot dog pepperoni.